แล่นตามกัน ยิงมาดอกนี่ ยิงอีกเทื่อนึง โอ้โห หลุดกรอบ ท่าดักครับผม คิมมิก เมสซี่ ปั่นบ่ อื้อหือ ท่าอยู่ ยิงโลดแหล้ว ยิงไกลนี่ โอ้โห ก็ค่อย
Increíble, casi con displicencia.
หลอกแล้วยิง โอ้โห ช้าไปหมด
Hay que hacer en un contragolpe. La indecisión y la falta de criterio terminaron diluyendo una
ยิง เออ จั่งใดครับ เปิดเข้ามา โขกออก ช้ากว่าทุกอย่างก็เล่นยากกว่า โขกออก เตะถิ่ม อื้อหือ เอาละครับผม สวัสดีคนที่เข้ามาเบิ่งทุกคนครับ มื้อนี้เฮาก็สิมาเล่นเก็บแรงค์กันต่อเนาะครับผม ไปเลยครับผม ลุย ยองมัน อันนี้เฮาก็สุ่มมาเจอกับคนที่เขาอยู่ Division3 คือกันเนาะครับผม แล้วเฮาก็มาในแผนเก่าล่ะครับ 4-3-3 เช็คนักเตะแป๊บหนึ่งครับผม ว่าสิมีไผฟิตบ่ คิมมิกครับ มาล่ะ เฮามาเบิ่งฝั่งศัตรูครับ ศัตรูมาในแผน 4-2-2 เนาะครับผม ไปครับผม ยองมัน
Señoras, señores, amigos del fútbol, ¿cómo están ustedes? Muchísimas gracias por estar nuevamente con nosotros. Después de tanto esperar, finalmente llegó este choque tan ansiado.
มาครับผม
Dos grandes equipos.
เริ่มกัน ยองมันอย่างเดียวลูกนี้
Tantos partidazos
สาม สาม สามแต้มเฮาต้องได้ครับ
Estar en el estadio con los colores y el griterío de la gente.
อื้อหือ สิให้ตัวหนึ่ง ทำไปให้ตัวหนึ่ง ท่าดักครับผม จังหวะนี้
Este es un gran anfiteatro.
หน้าคู่
Partidos.
อื้อหือ เอา แล่นตามกัน ยิงมาดอกนี่ ยิงอีกเทื่อนึง โอ้โห หลุดกรอบ เล่นมั่วแต่ต้นเกมแล้ว
Creo que esta vez se apresuró.
ครับ ตั้งเตะ โยนขึ้นมา ตั้งให้ไผบุนี่
Están imprecisos hoy.
ท่าดักครับผม คิมมิก เมสซี่ ปั่นบ่ อื้อหือ แฮงไป
La pelota se va muy desviada.
Un buen tiro de larga distancia.
Con un poco menos de fuerza quizás no se
มาครับ ตั้งเตะจากตัว เตะแบกนี่คือเตะโคตรโดน โดนแบบจนหงุดหงิด ไปใส่บุบัดนี่ โอ้โห โอ้
Decide abrirla por la derecha.
บ่มีไผมาเอาบอลจักคน บ่ฮอดอีก เอา เอา ลอดขา ถ้าดักงานนี่ ดักครับผม
Messi busca el arco.
โอ้ จักอิหยัง โอ้ ดักคิมมิก เอากอเรกา ดัก เอากับคิมมิก เตะคืนกลับมา
Envío y se la jugó.
กลับมาอีกเทื่อหนึ่ง กอเรกา อื้อหือ สิพีกะถืกดักแน่เลยว่างั้น ถ้าดักครับผม สิไปใส่คิมมิก ไปใส่คิมมิก ไปบ่ได้ครับ เอา ซ่า โอ้โห ครับ เตะสั้นๆ นี่ล่ะ ไป เอา โอ้โห กะสิดักโพดเนาะ ไป ไปอีกเทื่อหนึ่ง บ่ฮอด โอ้โห สิให้ตัวหนึ่ง ถันมาให้อีกตัวหนึ่ง ดักมัน
Lanzado de contragolpe, tenés que resolver
เน็ต
Hizo todo lo contrario.
เบื่อเกมกระตุก ล้ำหน้า
En línea levanta la bandera, posición adelantada. Alex Grimaldo.
โอ้ย ยกมาแบบนี้ก็ติดเขาตั๊ว ไป กลับคืนมาก่อน โอ้โห บ่ผ่าน ยังบ่ทันเห็นโกเขาอยู่ ผ่านมา 30 กว่านาที เมสซี่โยนขึ้นมา อื้อหือ ติดบล็อก บ่ทันเห็นประตูเขาอยู่ ถืกอย่างเดียว เอาครับ เมสซี่เปิดลูกนี้ เปิดเข้ามา โขกออก เอ้ย เอา เอา ก็คือบ่แล่นต่อ โอ้ ยังหยุดอยู่ หยังวะ เอา เปิดอีกเทื่อหนึ่งครับ ถืกบุกอย่างเดียวเกมนี้ โขกออกมา แล้วสิแล่นไปใส่คิมมิกกันนะ โอ้โห เกมกันเนิดเนิด โอ้ สิส่งขึ้นหน้าท่านเอากลับคืน
Quedaron muy expuestos atrás.
<laughs> เมื่อย เบิ่งความหน่วงของเกม
Rubén Díaz. Abre el juego por la izquierda.
โอ้ ก็หน่วงเกิน
Gran intercepción.
โอ้ย เมื่อยเมื่อย
Está atento y corta.
Anunció el pase y se interpuso bien en la trayectoria.
ถ้าดัก อื้อหือ หน่วง หน่วงจนแบบจนเครียดอะ
Nos vamos al descanso.
บ่ได้เฮ็ดหยัง รับอย่างเดียว
Pero el partido estuvo lejos de aburrir. Hubo situaciones y mucho peligro.
หน่วงจนเครียดเกม มีไหนมันสิลื่นคือจั่งเล่นอยู่กับบอท
Comenta hacia todo el mundo.
ไปครับ สูตรเก่าครับ เลวาน
Este equipo es terriblemente defensivo.
ยัง ถ่าอยู่
No recuerdo mal, no tiraron al arco ni una vez.
ยิง เลยเดี๋ยว ยิงไกลนี่ โอ้โห ก็คอยโพด
Nos vamos al descanso al final de la primera parte con un 0-0.
โอ้ แฮงเล่นแฮงเครียด
Acomódense en el sillón y no se muevan de allí, porque el segundo tiempo ya está en marcha.
นะ มันหน่วงเกิน
Quiero creer que esto no va a terminar 0-0.
ถ้าดักครับผม
A ver, muchachos,
รับหมด มือ
vamos a darle emoción a los hinchas, por favor. Era un contragolpe soñado. Tenía opciones de sobra para elegir.
ไปครับมุลเลอ ร์
Pero se equivocó de manera increíble, casi con displicencia.
หลอกแล้วยิง โอ้โห มันหน่วงเกินแหม
Señoras, señores, este arquero ataja todo lo que le tiran.
Excelente atajada, ¿eh?
เล่นก็บ่ม่วนแล้วแบบนี้
Actuación de la defensa.
หน่วงเกิน พู้น โคตร ช้า
Qué bien habían armado el contragolpe.
The attendance for this match was 71,649.
Pero qué bien. Lamentablemente, la indecisión en el último momento fue imperdonable.
มา พู้น โอ้
Lewandowski recibe con peligro.
Todavía no entiendo cómo se equivocaron así. Un contragolpe elaborado
โอ้ เสียหมดแบบนี้
y concluido de la peor manera.
Y arranca la contra.
โอ้
Pasó muy bien.
เฮ็ดหยังก็ยาก
Es un ejemplo perfecto de lo que no
ช้าไปหมด
hay que hacer en un contragolpe. La indecisión y la falta de criterio terminaron diluyendo una clara.
ยิง เออ โอ้โห จนกว่าว่าสิได้ยิงเขา เล่นจนเมื่อย
Por ese tanto llega a los 20 goles en su cuenta personal.
หน่วงแบบว่าทั้งเกม เฮ็ดอิหยังก็ช้ากว่าทุกอย่าง
Letal, no le dio tiempo a nadie.
เปลี่ยนตัวแป๊บหนึ่งครับผม
Brillante.
หัวร้อนนำเกม
Cuando un equipo logra esa combinación de precisión y velocidad,
มัน หน่วงเกิ น
no hay nada que hacer. Agarraron mal parados a todos.
หน่วงจนหงุดหงิด ครับ บ่ฟิต เอาไผเข้า เอาแบ็กแล้วกัน
Substitution on the field.
มาครับผม ต่อกัน
Number 18.
ต้องยิงเพิ่มอีกหนึ่งลูกครับผม อันนี้มันน้อยโพด หนึ่งลูกนี่มันยังน้อยอยู่ หน่วงเล่นยากครับ
Es el hombre que marca la diferencia.
Coming on the field. Number 19.
จั่งใดครับ เปิดเข้ามา โขกออก เออ
17.
การส่งการหยังคือช้านี่กว่าทุกอย่างครับ เล่นลำบาก
Hakimi. Substitution in progress.
ติดเขา มันก็บ่มีไผมารับบอลเนาะสู โอ้ย ขนาดเป็นแผน 4-3-3 อันนี้นะ สงสัยต้องใช้แบ็กสักห้าโตนี่ มันจั่งสิมีโตมารับบอล เอ้า ช้ากว่าทุกอย่างก็เล่นยากกว่า โขกออก เตะถิ่ม อื้อหือ เมื่อย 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 หงุดหงิด ถูกดัก ทะลุอีกเทื่อหนึ่ง ฮอดก่อน โอ้โห นิดเดียว โยนขึ้นมาครับ ดอน โขก ถ้าดัก อื้อหือ จบไปครับผม เกมนี้เป็นเกมที่หงุดหงิด ที่เครียด ขอบคุณคนที่เข้ามาเบิ่งทุกคนนะครับผม เอาไว้พ้อกันพาร์ทหน้าครับผม บ๊ายบายครับ
Out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I